มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวใหญ่ถูกรางวัลที่ 1จำนวน 15 ใบ ไม่ยอมไปขึ้นเงิน พร้อมเผยเหตุผลแท้จริง จนโซเชียลต้องเตือนค่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะคะ หลังมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งที่เคยช่วยเหลือวินต้น อดีตนักธุรกิจออนไลน์ชื่อดัง ซึ่งบ่าวเบียร์และวินต้น ได้เดินทางมาหา ก่อนรู้ว่าแม่ของเพื่อนนั้นถูกรางวัลที่ 1 รับเงินรางวัล 30 ล้านบาท โดยฝั่งของแม่เพื่อนวินต้นเผยว่าความจริง มันเปิดเผยเพราะว่าลูกจะมาขโมยเงินในกระเป๋าแล้วมาเจอ ความก็เลยแตกว่าแม่เองถูกหวยรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 30 ธันวาคมปี 65 ซึ่งก่อนจะถูกรางวัลที่ 1 ตนเองฝันเห็น เณร และไปหาวัดนั้นว่าอยู่ที่ไหน สร้าง 10 กว่าล้าน โดยยังบอกว่าตนเองถูกรางวัลที่ 1 อีก 15 ใบ ส่วนเหตุผลที่ยังไม่ขึ้นเงินเพราะว่าเคยขึ้นเงินแล้วแต่ไม่ได้ทั้งหมด และอยากจะดูคนมากกว่า ส่วนรางวัลนั้นตนเองจะเอาไปขึ้นเงินวันตายพ่อ วันตายแม่ วันเกิดสามีและวันเกิดตัวเอง 30 มิถุนายนนี้ ขึ้นเงินอีก 5 ใบสุดท้าย ตอนนี้ตนรอลูกชายที่ไปอยู่ป่าหาประสบการณ์ชีวิต และมีความคิดว่าหากลูกตัวเองไปล้มป่วยอยู่ที่นั่นเงินก็ไม่มีความหมาย พอลูกมาก็ค้นกระเป๋าประกอบกับตนเอง โทรศัพท์ถูกไวรัส ลูกเอาไปทำก็เลยรู้ความจริงว่าแม่ถูกหวยรางวัลที่ 1 ด้านชาวเน็ตเข้ามาเห็นคลิปต่างบอกให้แม่ของเพื่อนวินต้นรีบเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเพราะว่ารางวัลนั้นมีอายุอยู่ที่ 2 ปี หากพ้นกำหนดกองสลากจะนำส่งเป็นรายได้แผ่นดินต่อไป ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ